ครับก่อนเข้าโรงแรมนะครับก็จะมีการตรวจหาสิ่งแปลกปลอมนะฮะก็จะตรวจอย่างนี้ทุกคันเลยนะครับก่อนเข้าโรงแรม สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงแรม Hard Rock นะฮะ Hard Rock พัทยา วันนี้เพิ่งกลับมา เปิดให้บริการอีกครั้งหนึ่งวันแรกนะครับ หลังจากช่วงที่ปิดยาวโควิดไปนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าทางโรงแรมเนี่ยจะมีมาตรการ คัดกรองลูกค้ายังไงบ้างนะครับ แล้วก็ก่อนเข้าโรงแรมเนี่ยคือต้อง ทำอะไรยังไงบ้างนะฮะ ไปดูกันครับนี่นะครับ เข้ามาถึงก็จะมีเป็นพวก พรมดักฝุ่นฆ่าเชื้ออะไรพวกนี้นะฮะ ทางเข้าโรงแรมก็อยู่ด้านนี้ เข้ามาถึงก็ต้องสแกนไทยชนะก่อนใช่ไหมครับพี่ ครับ แล้วก็มีแอลกอฮอล์แล้วก็เป็นวัดอุณหภูมิร่างกายนะครับ ตามมาตรการของรัฐบาลเลยนะฮะ นี่พี่แม่บ้านก็เช็ดอยู่ตลอด ข้างบนก็เหมือนกันครับ คือทำความสะอาดอยู่ตลอดเลย พวกลูกบิดประตูอะไรพวกนี้นะฮะ หน้าเคาน์เตอร์ตรงเช็คอินเหมือนกันครับ ครับกีตาร์ตรงนี้สามารถยืมขึ้นไปเล่นข้างบนได้นะฮะก็ติดต่อที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลยฮะเขาจะขึ้นไปเซตให้ข้างบนนะครับ เราจะล็อกที่จอดรถไว้ให้นะครับผมเข้าพักวันนี้ นี่นะครับหลังจากที่ลูกค้าเช็คอินเช็คเอาท์เนี่ยก็คือพี่แม่บ้านเขาเนี่ยเขาจะเช็ดตลอดเลย คอยทำความสะอาดตลอดนะฮะ อันนี้ไม่ได้ทำตอนถ่ายนะคือเขาทำอย่างนี้ตลอดเลยจริงๆครับแล้วก็คีย์การ์ด โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นคีย์การ์ดนะฮะเป็นคีย์การ์ด แล้วก็พวกรหัส Wi-Fi แล้วก็เป็นถุงที่เขาให้มาเมื่อกี้นะฮะตอนเช็คอิน ก็จะข้างในนี้ก็จะมีเป็นพวกหน้ากาก อนามัยนะครับแล้วก็ เจลล้างมือนะครับ ที่เขาให้มาด้วย นี่ฮะ อันนี้จะเป็นห้องซีวิวของที่ Hard Rock ก็จะมีเสื้อ อันนี้มีเสื้อขายด้วยครับ สามารถติดต่อข้างล่างได้เลยนะฮะถ้าจะซื้อ เสื้อเฉพาะตัวนี้นะฮะ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ส่วนห้องน้ำนะฮะ ก็ กระทัดรัดดีครับ อันนี้ก็เป็นกระจกนะฮะ ครับภายในห้อง ตู้เย็นจะอยู่ด้านนี้นะครับ ก็มีเครื่องโอ้โหมี ก็มีเป็นที่นอน อันนี้ baby cot ก็มีนะครับ เพิ่งขอไป นะครับ อันนี้จะเป็นภายในห้อง วิวก็ เห็นทะเลอยู่เหมือนกันครับ ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาหารของชั้น 9 กับชั้น 10 นะครับ ก็ใครที่พักชั้น 9 ชั้น 10 เนี่ยคือสามารถมานั่งกินตรงนี้ได้ แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่เปิด ตอนนี้อาหารเช้าเขาจะให้กินที่ห้องนี้นะฮะ ส่วนพวกบุฟเฟ่ต์นี่คือยังไม่ได้เปิด อาหารเช้ามานั่งกินตอนนี้ก่อนก็เป็นเซตเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวก็ดูกันอีกทีนะฮะ สระน้ำด้านนี้ อันนี้จะเป็นโซนของเด็ก เป็นโซนเด็กทั้งหมดแล้ว มีสไลเดอร์อยู่เหมือนกันนะ พื้นจะเป็นทราย พื้นน้ำนี่ก็เป็นทรายเหมือนกันนะ ตรงนี้ก็จะเป็นคาบาน่าก็สามารถติดต่อ เข้าพื้นที่ตรงนี้ได้ครับ ก็จะมีพวกปลั๊กไฟ ให้เสียบไฟมีพัดลม แล้วก็มีน้ำดื่มฟรี2ขวดกับโค้กอีก2กระป๋องนะฮะ เมื่อวานนี้เพิ่งจะนั่งไป พวกเครื่องดื่มก็สั่งตรงนี้ได้เลยนะ น้ำตรงนี้เด็กเล็กเล่นได้ครับ ตื้นตรงนี้ประมาณตะตุ่มฮะ ตะตุ่มเด็กเล็ก ครับแล้วก็จากตัวโรงแรมเนี่ยจากสระน้ำมาเดินทะลุไปนิดเดียวก็คือจะเป็นทะเลเลยนะฮะ ก็เป็นหาดทรายเลยเดินทะลุนิดเดียวครับ แต่ว่าช่วงนี้ก่อนที่จะเข้าหรือออกจากโรงแรมนะก็คือต้องสแกนไทยชนะก่อนนะฮะทั้งเข้าทั้งออกเลย นะครับเดี๋ยวขอตัวสแกนก่อนนะฮะ นี่นะครับทุกทางเข้าออกนะฮะทุกประตูเลยก็คือจะต้อง สแกนก่อนสแกนไทยชนะแล้วก็วัดอุณหภูมินะฮะ ครับก็มีแอลกอฮอล์ นะครับอันนี้ผมก็สแกนเรียบร้อยแล้วเดินออกมานิดเดียวเนี่ยข้างหน้านี่คือจะเป็นหาดเลยนะฮะ วันนี้นี่อากาศดีครับไม่ร้อน ตอนแรกนี่เหมือนฝนจะตกนะ นะครับเดินออกมานิดเดียว โซนผ้าใบก็จะอยู่ทางขวาตรงนู้นนะฮะนิดเดียว เดินไป ซ้ายมือนี่ก็มีตรงนู้น ครับเดินออกมานิดเดียวก็เป็นหาดแล้ว ส่วนตรงคาเฟ่นี่ไม่แน่ใจนะครับเห็นเขาว่าจะเปิดเดือนหน้าแต่ก็ต้องดูอีกทีนึงก่อน นะครับต้องรอดูสถานการณ์อีกทีนึงก่อนครับบรรยากาศภายในร้านก็ประมาณนี้ครับอันนี้ถ่ายไว้ตั้งแต่ช่วงก่อนโควิดนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเอาดนตรีสดมาฝากกันนิดนึงฮะ ขาเข้ามาก็เหมือนเดิมฮะ สแกนก่อนนะครับ เดี๋ยวขอตัวสแกนก่อน ครับแล้วก็ตรงนี้นะฮะในโซนนี้เลย วันเสาร์เนี่ยก็คือจะมีกิจกรรมทุกเสาร์อะฮะจะมีกิจกรรมให้ทำจะมีเป็นวิ่งบนน้ำบ้างแล้วก็เป็นเหมือนเป็นลูก ใช่ครับเคยมาแล้วครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ เมื่อกี้ก็เพิ่งซื้อได้เสื้อมาตัวหนึ่งฮะ ซื้อมาตัวนึงตอนนี้จะมีโปรโมชั่นอยู่นะครับ มีซื้อ3แถม1ก็อยู่ที่ตัวละ 1,200 บาทหรือเปล่าพี่ ตัวนี้ 1,150 นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดซื้อ3ตัวเนี่ยคือแถม1แล้วถ้าเกิดใครเป็นลูกค้าที่พักอยู่ที่นี่ก็จะลดอีก 10% นะฮะ เดี๋ยวเดินดูในร้านก่อน แล้วตอนนี้ก็ซื้อเสื้อเสร็จเรียบร้อยนะฮะกำลังขึ้นลิฟต์กลับไปที่พักกลับไปห้องพักนะแต่ว่าวันนี้จะเปลี่ยนห้องย้ายห้องเป็น sea view เหมือนเดิมนะแต่ว่าคือเตียงเนี่ยจะกว้างกว่าเดิมที่เขาจัดให้เป็น2เตียงชนกันเนี่ยเป็นเตียงใหญ่เลย ก็จะประมาณ9ฟุตนะไม่แน่ใจคือใหญ่ใหญ่เลย นะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องพักกันอันนี้เป็น sea view เหมือนเดิมนะฮะ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้อง sea view แต่ว่าตรงนี้เตียงเนี่ยคือเขาจัดให้เป็น2เตียงชนกันนะ ก็ประมาณ9ฟุตคือกว้างมากเลย เนี่ยนอนกันได้4คนคือแบบว่าไม่เบียดกันแน่นอนนะ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ นอน5คนครับรวมตัวนี้ด้วยโอ้โหทำหน้าไม่พอใจนะ เมื่อคืนนี้ไอตัวเล็กนี่ออกมาจากผ้าม่านเดี๋ยวนี้เลย อยากแค่ขี้มูกไม่เอา
ของขวัญอยู่ไหน
เอ๊ะอยู่นี่ <laughs> นี่นะครับ ส่วนวิวก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ แต่ว่าห้องซีวิวของที่เนี่ย มันจะไม่มีระเบียงนะครับ จะมีเป็นบางห้อง ส่วนใหญ่ห้องที่มีระเบียงแบบนี้ก็คือจะเป็น city view นะครับ ก็จะมีทีวีในห้องตกแต่งก็ประมาณนี้ มีแก้วไวน์มีไวน์อะไรให้ตรงนี้ให้พร้อมมาแต่ว่าก็คือต้องชำระเงินนะฮะ ตรงนี้ไม่ได้ฟรีนะครับ ใครที่อยากฟังเพลงนะครับ แต่ว่าไม่ได้เอาลำโพงมาก็นี่ครับเขาจะมี ลำโพงไว้ในห้อง ชากาแฟพวกนี้ก็ฟรี นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เวลามาเบิกผ้าเช็ดตัวนะฮะก็ต้อง เป็นเขียนเซ็นชื่อนะฮะแล้วเป็นเบอร์ห้องนะครับ ตอนเอามาคืนก็คืนตรงนี้เหมือนกันใช่ไหมครับ แล้วก็เซ็นอีกรอบหนึ่ง ขอบคุณครับ ไปนะพี่ขุนพร้อมยัง พร้อมแล้วครับ พร้อมยังครับ ไปเลยโอ้ บินไม่รู้แล้วบินไม่รู้แล้ว อ๋อแดดร้อน นี่คือจะคอยเช็ดตลอด ข้างบนนี่เขาก็จะมี เหมือนพ่นฆ่าเชื้อเป็นรอบๆนะฮะ มีตารางเวลาอยู่ หมูกรอบนี่คือแบบกรอบเลยกรอบจริง แล้วก็ คะน้าฮ่องกงนี่อร่อยมาก มาเยอะใกล้ไป อาหารเช้าช่วงนี้จะเป็นเซตนะครับ ก็มีให้เลือก6เซต
ก๋วยเตี๋ยว
นี่ครับ
แล้วก็หมูกรอบแล้วก็กะเพราไก่แล้วก็
ครับช่วงนี้จะยังไม่ได้เป็นบุฟเฟ่ต์นะฮะก็มีให้เลือกเซต6เซตนี้ นะครับ ไอตัวนี้ก็จะเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อใช่ไหมพี่ตัวนี้ นี่ก็ทำความสะอาดอยู่นะฮะ นี่เป็นขนมปังนะครับที่เขาจะมีเสิร์ฟให้ทุกโต๊ะนอกเหนือจากในเมนูนะฮะ เป็นอาหารเช้าในช่วงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นพวกน้ำส้มแล้วก็น้ำฝรั่งนะครับ ผลไม้อีกเซตหนึ่ง อันนี้จะเป็นเซตกะเพราหมูกรอบนะฮะ เมื่อวานนี้สั่งไปรอบนึงอร่อยมากครับ
ยินดีมากๆเลยครับ
ก็อันนี้เป็นโจ๊ก
ยกหมู
อันนี้ก็เป็นกะเพราไก่ก่อนนะครับ
อ๋ออันนี้กะเพราไก่นะยังหมูกรอบยังไม่มานะ
ครับผม เสิร์ฟให้นะคะ
อันนี้กะเพราหมูกรอบผมมาแล้ว อร่อยมากเมื่อวานเนี่ย โต๊ะจะเล็กไปแล้วนะวันนี้ เมื่อวานนี้นั่งเป็นฝั่งตรงนู้นนะด้านโซฟานะ
อ่าโต๊ะยาวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ <laughs> ไม่ยอมกินแล้ว พี่ขุนกินอะไรครับ กินอะไรอยู่ โอช็อกโอเหรอ ช็อกโกแลตเหรอ กินไม่กินแล้วเหรอคะอ้ำเก่งๆมาก ทำมือเก่งๆค่ะเก่งๆเก่งๆเก่งๆเอ๊ะ โอเคค่ะจะได้มีแรงเล่นน้ำเล่นทรายนะคะ นี่ ครับนี่นะครับคิดขับของที่นี่ก็ ต้องอายุ3ขวบขึ้นไปนะครับ3ขวบถึง12นะฮะ ก็จะมีกิจกรรมให้ทำข้างในนะฮะ ก่อนเข้าก็เหมือนเดิมฮะสแกนไทยชนะแล้วก็ แอลกอฮอล์ก่อนนะฮะ ไปเหนื่อยเมื่อกี้วิ่งมา ครับก็จะอยู่กับพี่คนนี้ครับใจดีครับผมเมื่อกี้ที่คอยเช็ดโอ้โหตั้งแต่ตรงนี้เลยผมเห็นอยู่ว่าไล่อะไรเนี้ย มาตรงนี้เช็ดเมื่อกี้นั่ง นี่นะฮะเมื่อกี้ผมนั่งรออยู่รอแม่แอนอยู่ ด้านในก็จะมีเป็น อันนี้เป็นเครื่องอะไรฮะเนี่ย
ตัวนี้เป็น เซโตค่ะ
อ๋อครับ
ให้
นี่ฮะ ก็มีเป็นอันนี้เป็นด้านในฮะ นี่ครับก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับก็จะมีพี่เขาคอยดูแลอยู่ตลอดนะฮะ เผื่อเราอยากจะกินข้าวหรือว่าไปทำอะไรก่อนส่วนตัวนะฮะพี่เขาดูให้อันนี้จะอยู่ประมาณกี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยฮะ
ตอนนี้เราให้ใช้บริการ2ชั่วโมงฟรีค่ะสำหรับน้อง 1 คนแล้วก็ถ้าหลังจากนี้จะเสียค่าใช้จ่ายชั่วโมงละ100บาท
อ๋อ 2 ชั่วโมงฟรี อ๋อโอเค
รับได้ครั้งละ6คนต้อง booking มาก่อน
ครับ ก็คือต้องจองมาก่อนล่วงหน้าด้วยใช่ไหมไม่ใช่ว่า
ต้องจองใช่ค่ะโทรมาต้องจอง
walk in เข้ามาได้ไม่ได้ใช่ไหม
walk in ถ้าเกิดว่าว่างเล่นได้แต่ถ้าไม่ว่างก็คือต้องจองค่ะ
อ๋อ ครับ นะฮะ
เดี๋ยวพี่ช่วยเก็บ
ครับยังไงขอบคุณมากคร
ค่ะขัอบคุณค่ะ
บ ครับเดี๋ยวไปหาแม่แอนกันต่อก็เราจะพาเด็กๆไปเล่นทรายข้างนอกนะฮะ เดี๋ยวค่อยวกกลับมาเล่น สวนน้ำในโรงแรมอีกทีหนึ่งครับ เหนื่อยครับเมื่อกี้วิ่งขึ้นมาตามจับไป2ตัวนั้นน่ะ นู่นน่ะ เนี่ยตามจับไป2ตัวเนี้ย นั่นน่ะ เหนื่อย ตอนนี้กำลังจะเดินออกไป เล่นทรายหน้าโรงแรมกันก่อนครับแล้วค่อยเข้ามาเล่น สวนน้ำในโรงแรมอีกทีหนึ่ง อิ่มไหมคะ
มากเลย
<laughs> จอมขวัญไปไหนเนี่ย มานี่เลยอ๋อทิ้งขยะค่ะอ๋อไปทิ้งขยะนะคะ ทิ้งได้เลยค่ะเดินกลับมา โอเคครับเดี๋ยวพาเด็กๆออกไปเล่นทรายกันฮะ จอมขวัญนี่นี่นี่ไปเหยียบแล้วเหยียบแล้วเหยียบแล้ว วิ่งแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว รองเท้าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง <laughs> ไปตรงนู้น พอแล้วลูกรองเท้าไม่ต้อง สนุกไหมครับพี่ขุน สนุกไหมครับพูดดังๆสิ ขยะลูกไม่ต้องเก็บหรอก ไม่ต้อง เดี๋ยวป๊าป๊าเก็บเอง ขยะใครก็ไม่รู้ ขยะคนอื่นนะสิ เอาไปทิ้งไปทิ้งมาเอาไปทิ้งมาทิ้งตรงไหน หนูจะเอาไปทิ้งตรงไหนลูก หนูทิ้งไว้นี่ก่อนนะไปเล่นมาของใครก็ไม่รู้ไป เดี๋ยวเราค่อยเอาไปทิ้ง เอาไป พี่ขุนไปวิ่งใกล้ๆน้องไปเร็ว โอ้ยก็วนเวียนอยู่กับขยะเนี่ยเนาะ เนี่ยป๊าเก็บแล้วเนี่ยเอาไปแล้วไปแล้ว ก็ดีก็เดินหาแต่ขยะเนาะพอแล้วไม่ต้องหาเล่นไปเลย